<coughs> บ๊ายบายพ่อเพิ่นบ่น่ะสม ดี บ๊ายบาย สบายดีพี่น้อง วุ่นๆ พี่น้องเอ้ย หาก็ได้จับคลิป ทักทายสบายดีกันเบิดสู่ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อน เมื่อคืนนี้ปั่นตื่นมาแล้วก็ตากพี่น้อง รู้สึกว่า เด้ ตัวหายแล้ว ขึ้นไปปั่นรถเด้อตาเขียวเด้อ ป่นบ่มี ว่าสิเฮ็ดลาบก็ทันได้เฮ็ดอิหยัง อัน สิถ่ากินลาบบ่ สิเฮ็ดใส่บัดนี้ โอ้ เก็บผักหอมก่อน ลาบไก่แหละ เออ เฮาเก็บผักหอมก่อน <coughs> พี่น้อง กำลังมาจับคลิป มีแต่ตารางเฮ็ดอีกแหละ โอ้ ผักเสริม ผักหอมก็พอได้เก็บพี่น้อง แม่ครัวหัวหยุ่งบ่ได้อยู่เลยได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเช้า เฮ็ดกินเที่ยง เฮ็ดกินแลง มื้อวานเฮ็ดกินสามคาบ มื้อนี้คือสิสองคาบ ถ่าตอนแลงพุ้นแหละบัดนี้ บ่ไหวพี่น้อง แม่ครัวกะ ลูกวุ่นๆ อยู่ นี่พี่น้องเอ้ย ลาบนี่ผักหอมเปรย์นี่ ว่าสิให้ลาวอันปั้นกับอันปิ้งไต ลาวบ่ปั้นพี่น้อง ลาวถ่ากินลาบ ว่าสิป้อนข้าวลูกแล้วนี่นะ ลูกก็ยังบ่ได้กินข้าว ป๊าดโธ่ ใครแต่ได้ปั้นข้าวนึ่งเกลือแต่เช้านี่ ตื่นมาแล้วกินข้าว อันแม่ช่วยข้าวพุ้น พี่น้อง เวลาเฮ็ดกินกับอันเวลาป้อนข้าวลูกนะ มันเหมาะเจาะกะโลด ลูกแล้วก็นึ่งข้าวสุกแล้วก็เตรียมป้อนข้าว ของอยู่ของกินก็นึ่งข้าวสุกก็เตรียมเฮ็ด บัดนี้ โอ้โห มันพร้อมกันคักปานหยังพี่น้อง <coughs> เก็บผักหอมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ตากมันสวยพุ้นแล้วพี่น้อง เขาจั่งได้ไปบัดนี้ เขาตาก เขาเสิร์ฟ เขานำแดดได้นี่นะ เบื้องนี้มันแดดตลอดได้เบื้องนี้นะ เขาก็เลยอันมาตากมันใส่นี่ แล้วก็พอดีเลยพี่น้อง เหมาะเจาะกับเฮาเผา ขึ้นมาเฮ็ดลาบไก่ก่อนเด้อพี่น้อง ปะ โอ้ย โอ้ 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 น่ะ ลวกดอกแคพร้อมพี่น้อง <coughs> ลวกดอกแคลาบไก่ เอา เอา สู้ๆ นะ อีแม่แม่ครัว อันฝากลูกนี่เด้อ สิเฮ็ดกินมาแล้วเด้อ พี่น้อง อันนี้คือน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องก็ได้ นี่ โอ้ จังซี่แหละพี่น้อง โอ้ มะกอกร้อน เฮ็ดได้ลูก อย่าพาว อย่าพาว แม่ยังบ่ว่าง ลูกก็อยากกินข้าว ทอดข้าวใส่ไข่กรอบๆ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตายแล้วเนาะสูเอ้ย เอ้ย อย่า เสร็จ มาตัวใดลอยไล่มาในลอย หมู เฮาก็ต้องไขอันนี้เรียงกันไว้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แล้วแล้วเด้อ ยังปรุงอยู่ได้ เอิ้นเขาขึ้นมา ไปเอิ้นอีพ่อเขียว เอิ้นอีแม่เรียบขึ้นมากินข้าวไวๆ พี่น้อง เฮ็ดแม่ครัวก็ต้องเฮ็ดทันใจเขาอีกได้ เขาหิวก็ต้องเฮ็ดให้มันทันอีกพี่น้อง ลวกดอกแคก็สุกแล้วนี่ สลับพร้อม เฮ็ดกินทีเดียวพี่น้อง เฮาบ่ได้เวียก เฮาเป็นคนเฮ็ดกินให้เขา โอ้ย เวียกยากหนักเลยแหละพี่น้อง เฮานี่แหละเวียกกว่าหมู่เลย เวียกเบาแต่ทำตลอด มันสิห่มอีหยัง แดดจนนั้นมันก็วิด บ่เผ็ดเว้ย หมากเผ็ดนี่ โอ้ย แล้วบอกอีแม่เก็บหมากเผ็ดมากัดแหน่เด้อ ลวกดอกแคพร้อมพี่น้อง อาหารนะ โอ้ย เพียบ ขอแต่มีเมนู ขอแต่มีแนวให้เฮ็ดกินนะพี่น้องเอ้ย อยากหยังมาจัดให้ ตะกี้ว่าสิแกงใส่ปีได้ไก่นะ โอ้ยว่ะ ก็เลยเมื่อคืนนี้ได้สั่ว ตอนเช้าได้ลาบพี่น้อง ก็เลยได้สองคาบแท้ไก่ตัวน้อยๆ แซ่บ ทางนี้ลวกดอกแค มาเยอะค่ะ มาเยอะ มาเยอะ หมูก็อยากทอดข้าวใส่ไข่ สุกแล้วนี่ค่ะ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว จัดเตรียมพาข้าวใหม่ก่อนเด้อ กล้องก็บ่ได้เซ็ตบ่พี่น้อง อ๋อ กล้องก็คือมัวว่ะ เออ ติบข้าวมาขึ้นมา อีพ่อใส่ข้าว ใส่ข้าวบูชาแล้ว แล้วข้าว แล้วใส่ข้าวบูชาแล้วเอาติบข้าวลงไปให้เราใส่ข้าวบูชาได้ เราใส่แล้วแหละ กินแห้งตัวนี้ป้าสิไว้ป้อนน้องเด้อ อีพ่อได้มากระโดน พ่อจังทำหาลาบ อ้าว มาเด้ออีหลับมาเด้อมาเด้อ ไอ้แม่เด้ เอาอี มุกดาไม่กูเดซู หมูอย่าพาหมู
มีมันพันไม่ได้วิ
ได้มากระโดดมาใช่บ่ ได้มากระโดดมาแล้วมาทานพาป่น
กลางพังเลย
ลวกแหละอันนี้หมอน้ำแข็ง
ลวกแล้วเลยเอาไปกูสิส่งน้ำหอดลงเลยนี่
ว้าย
สิล้างมือ
มาแต่ไสเนี่ยผู้ไอ้ลอยเฉยอยู่ มันต้องไผมันน่ะ
มันบ่ได้สอแม่มันน่ะได้สอกับมัน
เออ
เอา
มันบ่ได้สนกับไผน่ะดิ
เอาอย่าไปเหยียบโอ๊ยลาก้อยปลาจะคืนนี่ละไฟแตกแต่บ่เป็นกินซ้ำเอา
มันเล่น
มันบ่ได้สนกับไผมันน่ะ
เล่นผู้เดียวแบบมีความสุขมัน
มึงจะกินอยู่บ่
มันเล่นเฉยอยู่ใครก็เอื้อยมัน
ยิ้ม
ยายมาแล้วแม่ยาย ใช่อะไร ใช้จุกเขาห้องนะลูก
คุยนะ คุยนะ
โอ้ยเหม็นไฟใหม่ยังสู บ่ได้ลอย
ไฟใหม่ยังบ่มียังเดินในเตานี่เด้อ
เออ มึงใส่ท้องตีบบ่
อืมเอ้ยมันว่า
โอ้ยหอมมันเลยนะไหนนี่เขาเห็นนี่นะเขา
ดอกแค่ดอกแค่มากสุดใจเอาให้แน่ลวกดอกแค่
เออนี่เห็นน้ำส้มนี่มานางแอร์ลงนี่
โอ้ น้ำร้อนได้ไหม
เออ มาจะแปลมา
น้ำก้นอีถงอยู่แต่เช้าโหเห็นถงเอาน้ำมาหาแล้วก็น้ำ
อืม
เพิ่นเห็นเด้
กินบ่
เห็นเด้เห็นเด้
ยำเอาอีแม่ยำ
ไฟใหม่ยังชุบยายมาพี่เออยายเอาไม่ยายลูก
บูบู
ไฟใหม่หมดหน่อย
ในหมู่หนึ่งพาย
อืม
ไปกับมันหนึ่งมันก็ใหม่ก็อยู่สั่นแล้ว มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเฒ่า
ยัง ไฟแตก
ปล่อยปลา
ไฟแตกใส่
ไผ่แตกไซก้อยปลาคืนนี่นะ ข้างแตก
เมื่อยเว้ย โอ้ย มันบ่แซ่บ กูมันวุ่นอยู่ ที่มากระโดนนะ คุณเป็นยังอ่ะ
นะนอนนอน บึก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 
อยู่นี่ถ่าเด้อแม่ลงไปแป้งฟันมาอันนี้เขาป้อนก่อน
เฮ้ยยังเลยเยอะ อี
เอาขาให้เอาให้ยาย
บุก
หมดแดงเลย ในพวกเรื่องน่ะ
สวยเลยเหรอ
ในมันน้องนึกปุกเลย
อืม
อย่าโตนไปเอาว้ายว้าย มันสูงมันตัวต่ำกว่าคนแหละ มันได้เป็นหงอกเป็นหงอกเนี่ย หมามันเนี่ย
แก้แก้แก้
เออ ว้า อีแม่ โดนในก็ห้อง
มันเคยมาให้เพื่อนเขาจะเลิก
ตัวเดียวหนึ่งได้สองตัวว่าตัวตัวว่ะ
ไหวไหม
ชื่อตลาด ตลาดบ้านนะ หนองบัว
ตลาดน้องเคียนเนาะยัน
ยัง
เออ เนาะ
ใส่ ตกแล้วนะ
มื้อแรงบ่ได้บดมันติ
ไป
มันมีข้าวตังจ้ะ เอา ข้าวตังแง่ง
แม่
เอาข้าวตังกันใส่ข้าวตังดำเอง
บดเป็นยัง
บ่บดแล้ว เอามาจะเจาะก็เต็มน่ะ
เบิดใส่เบิดแล้ว
เอาข้าวตังหน่อยเฮาเอาใส่อีก
เป็นน้ำเลย
มันสิพอ
ทำไมทางดำก็ใช้ทาง
พอละ
โอ้ยนี่กันนาปันไดนี่น่ะเลาะบักใหญ่บักใหญ่
เดี๋ยวเราไปไป พอเรากินเลย
ตักมันใหญ่หลานข้างล่างนะ
มันได้คนหน่อย
ก็ก้นไว้
คนแล้ว
จังหมด หมดมันคือนี่แห้งก็จังหมดกว่า
แม่เอาปนเกียนแห้งนี่แม่อย่าเพิ่งกินนะ ยับมาตู้นะตี้สูบาทนี่
โอ้ จะมาดูเนาะ
อย่าพาหมูอย่าพาให้กู หมูอย่าเคียนใส่ตัวเองนะมาไม่ไปหยับเขาก็น้องก่อน
ไปลูกไปไป ดูหัวเลยเนี่ย
โอ้ พ่อใหญ่บอกกินตายนะ
ใหญ่
น้องกินน้ำ อันนี้น้ำลูก
โอ้ยมามามา
ไปเลย วันสุดท้ายลงมา ตกตุ้มแดง มาตุ้มมาเลย
หมดได้สู
ลองมองสิ
โอ้ยกูอยากให้ลูกกูเป็นแบบนี้เด้ <laughs> ตอนนี้
ลูกต้องไหนลูกต้องไหน
ลูกก็น้อย มามา
ลูกตัวใหญ่ต้องวางยาสลบมาแล้ว มันจะตื่นกันนี่
เป็นของเขาอยู่
จักกูได้หูหัวหาย ชมอยู่บ่มานี่ มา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  มาเถื่อกับงัวมอปลุกผลิตออกมามา
มันยังกินนมอยู่บ่หมดตัวนั้น
กิน เห็นได้ไหน
เรา
ว่าเซียนให้พ่อยมูสิซื้ออันนมอันพงมาให้มันอยู่นมพงนมงัวโดยเฉพาะ เบิ่งไปก่อน อันบ่น่ะ
ยังเห็ดเพียงกันอันนี้
ฮะ ตะกี้มันน่ะสิบ่เพียงแล้วไปเห็นไปว่ามันเพียงยังบ่มีไม้สองตัวพู้นน่ะ จะได้ไหน
เพียงกันมันก็แก่นชาติมันนาแล้ว สูงกว่าใหญ่แล้วเมืองไทย
ตรงว่า ยังบ่มีไม้สองตัวตะกี้ไปซื้อ
แต่หลังคาแล้วก็ยังสิเฮ็ดไรกับคืนพี่เนาะ ถ้าเราก็เฮ็ดไรกับคืนมันก็ใหญ่
ครับดอกอันนี้นะ เอามา
โอ้ยคนมาเราไม่ซื้อเนี่ยปักปักของมันบ่
บ่ย่อยย่อยแล้วมันแบบคนแบบยังมาผ่า
แบบมันพลาดมันย่อยอยู่คันว่าที่มันไหลมันไหลสำนี่
มันก็สิเอาเขาให้มันคุ้มกึบเขาโหลดกระบอก
มันพอดีกับเธอทางกะซี ยันจะไปซื้อมันตัดใส่นะคัน
มันก็เต็มพอเต็มหางเลย
หมดเขาหมดต้องหมด
ไปเอาของกูว่าเขาหอยแล้วมันยังพลาดเขาได้
เออแล้วก็จะได้ซื้อลาแผ่นนี้มาต่อ ใช่อยู่ นั่นแหละ เอาละมันพามันก็ต้องหาเนี่ยมาตันมันก็สีให้มันสักสีมาตันเขตลำคาอยู่เทิง
พลาดแล้วเรื่องพลาดนะของกูก็ยังพลาด
พุทธอันนั้นแตกว้าย
บ่เป็นไง
บุตรเล่ง
โมโมมินะ
จอดติดแล้วมันอย่ามันบด
ที่
ตกบดีจะแตก
กินกะเพรา
มันได้
ไงวะ
ของเจ้ายังเฮิงเลยลูกของเจ้ายังเฮิงเลย กินตัวนี้ถา ทอดเข่าใส่ไข่มึงนะจังยามใดเอ้า
เปลืองน้ำมันขนาดบืนเนาะ มันหนักเว้ย
อืม
หกศอก นี่เราอยากชี้อีกได้ห้าหกศอกเลยนี่กะ เอาแต่สองศอกเอาแต่สี่ศอกง่ายๆว่ะ เป็นเล่นเป็นยังไงนี่วะ
เอาลูกอ่ะ ข้าวนี่อ่ะ
มุดเราจะได้หาย
เอามามาเมีย
หายเอาเลยไปกับเรา
กินน้ำพี่พี่น้ำกินแล้วอยู่พี่น้ำกินแล้วอยู่พี่พี่น้ำเจ้าอยู่พี่ นี่น้ำนี่นี่นี่
นะเราอยู่คนเดียว
นี่น้ำนี่
มามาน่ะ
น้ำ
เพิ่นเห็นกูกินน้ำเพิ่นอยากหยาดเพิ่นบ่กล้าหยาด หยังแม่ก็ไปกูแนมเบิ่งยึดจึกก็ยืนก็ยืนจะรออยู่บัดนี้ บ่กล้าอยากไปหยาด ยังบ่กล้าขอเอา
เปลี่ยนบอลอีกแล้วกูจะกินข้าวนะ
มันบ่ได้ทับอีแม่มันได้สิคักมันบ่ได้สอหมู่นะ
มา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 แม่จะกินข้าวได้บันไดพอเด้ออีเลยเด้อ
มันก็ท้องแดดนี่ไปเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้
มื้ออื่น น่ะสามแดด
อ
เออฉันก็ลุกล้นเนาะสองเทื่อก็ล้นเนาะ
นอนนะจ้า
10 โมงก็ล้น3 โมงก็ล้นเนาะ
ไปไหนหนูมาเลย
อยากได้จอกนะสูเออแล้ว จอกเย็นน้ำให้กินเองอย่างแล้ว ไปเอาจอกมา
โอ้ย หัวเดียวหัวเดียว
ไปมาจอกนะ
เรามายืนยังไงก่อนปุ๊บแป๊บจอกแป๊บจอกไปแป๊บ
น้ำมันจะโอ้ย มันจะ
โต้นเต็มกระบะมันเนี่ยไม่ได้ 800 โลโห
มาเห็นตาขันหัวหัว
เต็มกระบะพามือมันน่ะ รถมันได้มันเอา
โอ้ยน่าอยู่ใช่
ก็เฮา
ไม่หนึ่งก็จบ
ตั้งต้นปลายไปเลยเต็มพามือถึงมัน เนาะ
สมพวกบ่แม่แต่ผู้มักสมเฮาน่ะเขาแซ่บ สองหมา
เอาไว้ใช้ก็บ่หายก็
มันค่ายข่าวไปเด้พูด
เอาไปแบบบ่หายบ่เนาะ
บอไปดิ
ว่าคือทางบนไว้มันเพื่อเงียงอยู่เนี่ย ตรงเงียงพื้นนึงแม่นแต่ว่า เอาไว้
น้อยข้าเราบอกคนหนึ่ง
เออไปเบิ่งน้องอียุตินะ
คือน้อง
เราต้องเทใส่แยงบ่เทแยงไปเจ๊เลย
จะแย่
เฮ้ยร้อย
ไปแล้ว ชมไปไว้แล้วมึงตื่นเลยชม
ชมนั่งตื่นชม
มันหนังอันอย่างแตะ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 แค่เดินนะใช้ลูกใส่กินน้ำบ่ ฮะ
โอ้ย
ฮะ
ว่า
กินน้ำบ่บ่โอ้ยไปเอื้อยมาให้กินพุ่น
เอาสิได้ยังจะไปกินเอาอันนี้
หมดตื่นเรื่อง
แม่นยังนี่นะ
ลงเลย
นอนอยู่เพื่อนกินไข่แล้วก็ลูกเขาเบิดมือแล้วไข่ พอแล้วพอแล้ว
ว่ามันคนฟันแล้วยังมันเกลียดคนเลยนี่
พอไปกินได้พวก
เออเราได้บ่สงสัยหนึ่ง
อันนี้ ร้าน ร้าน
แล้วสิมาพี่บ่ลูก
จะพอส่วน
บ่แจ้งเอ้ย
เรานะ
มาให้แม่บ่ลูกมา
แล้วเล่นกับเครื่องปลูกเราไม่เตียนนะ
แบ่งไว้ให้น้องแล้วบ่เลย
จักมันจักบักเขือจักหมดใจดี
แบ่งไว้ให้แน่
มาปลูก
มันเล่นเครื่องปลูกแล้วเราไปน้ำมันล่ะ
มันได้เนาะ ไปคุยกับ ที่จะบ้านนอกมันจะดีอะ ที่หายไปหาแจกแจกคนนี้อยู่ นะพอห้าพอไทย มีความแล้ว คุณพกสอบ
เงียวแล้วบ่เงียวแล้วบ่
แต่บ่ออกไปสูงกับเขาทาน
เอาพอเปิดพอได้ภาษาก็บ่ได้
เวลาว่าแล้ว
รู้ไรรู้ไร
เมื่อย
เบื่อได้
แม่มันตีลังกาแม่
โอ้ยมันจะตีก็ให้มันตีเถอะ
ดังเออ
กูก็จะเบิ่งคือกัน
แล้วก่อน
แล้วใจมา
มันมา เดี๋ยวเอาไปให้ก่อนเดี๋ยวลูกไปยังอยู่ลุมก่อนไป
จะนอน
ไปเดินหมดแดง
เดี๋ยว
หมอแดงก็ขึ้นมา
มานี่ลูก หมดแดงมานี่ บ่ต้องเอาไปหมดที่ขึ้นมาเลยนี่
ไปเพื่อน แม่เอาเลยแม่
มาเด้อหมอแดงขึ้นมาเลยเด้อ
มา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 หมด
ไม่ไหวเจ็บ
บ่ได้มักเอาไผ บ่ได้มักเอาลูกบ่ได้มักเอาหลาน
หมด
ช่าง
นี่มึงรับดิมึงรับ
ช่างมัน
นะเอออาดีนะเจ้า
มันเห็ดไปโลดบ่เนี่ย
อย่า อะไรหายเองมัน
ให้มันลองโลดมันสิลองแบบใดก็ดีให้มันลองโลด
มาลงมา ให้กินน้ำหรือว่าให้กินน้ำ
ได้ยัง
โอ้ยขนมขาไก่
มา
ไปปีเปิ้งได้ปีเปิ้งพอมันมา
เก่งมาก
ขนมถือมาให้ข้าว
อร่อย อร่อยไหม
แซ่บมาแซ่บขนมมันเนี่ย
อร่อยไหม
นั่นมันเพชรไปสู่
ไม่เผ็ดเหรอ
อร่อยไหม
ตำเหลี่ยมมัน ตำเหลี่ยมมันได้ โน่มึงบโน่เติมเติม
ไป ค่อยนะมันบ่ได้เจ็บจ้ะ
โอ้แม่ว่า
มันเฮ็ดได้หายจ้ะ
โดย ใช้ทางเกือบห้องนอก
หายน้องโต๊ะ
พวกมันเลย
นะ ห้องนอกเกือบแบบมาหา
กินนะจ๊ะ ให้กินนะจ๊ะ
เอาที่เขาดูเลยละ
นะให้
ติ๊บของเฮาอยู่แล้วเราใส่มันใส่ซองติ๊บ
เอา ตัวมาที่ใส่ตรงนั้น
โดยได้เขานะที่เขาเฮา
ฮะ
โดย
ดูเขาของลงละ
กี่ยกของเฮากี่กินน้ำบัวกี่กินเด้กี่เอาหาย
บางครั้ง
เนี่ยต่อกี่นะ
ไปเอาคนเร็ว
บ่ให้ลง
เอาให้หมูแน่ลูกอ่ะเอาให้หมูแน่
แล้วไปแล้วไปกินมะเขาอยู่นะ
ให้กินแน่
เอาไปแล้วเอาแล้วอยากไปเอา
เดี๋ยวเขามัน
ไปหน่อย
ก็บอกกินนะแม่
เอากินจังหอนนะพอกินคือประมาณกินเขา แบบมันเย็นนะมันคงให้อันเนี้ยอยู่แล้วมันเป็นอะไร
บางครั้งไปด้วยแม่คือกันไปอยู่เพื่อนนะเขากินอยู่
ก็จะกินลูกลาย
เอาเบิดเลยแหละ
มากินก็จะห้างลูกลาย
ไปฟังหักคือไปเลย อีพี่กินยังอิ่มยังแซ่บอยู่พี่น้อง
อร่อยไหม
ชอบนะแบบเว็บคลิปนะ
ยิ้มให้ยายจ้า
คือคลิปกูซะ
จ้าจ้า
เอาไปให้หมดเลยเนาะ
แม่ว่าข้างในก็มันยากกว่ากูจัก ลาคลิปกันเลยพี่น้องเด้อ บอกกันคลิปใหม่พี่น้องชมยาวเลย
มันจะยาบดบด